สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน เปิดมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับวันนี้ก็อาจจะมาแปลกกันหน่อยนะวันนี้ผมจะมาสอนโหลดแมพ Minecraft แล้วก็แจกแมพด้วยนะครับก็คือสำหรับใครที่ต้องการที่จะโหลดแมพนะครับ หรือต้องการที่จะเล่นแมพจากคนอื่นที่เขาบอกว่าแจกแมพนู่นนี่นั่นนะแบบคนแจกแมพเขาแจกแมพสามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ครับบางคนอาจจะงงถ้าแจกแมพเฮ้ยแล้วเราเอาแมพแล้วจะโหลดยังไงจะเล่นยังไงนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับการดาวน์โหลดแมพแล้วผมวันนี้นะก็จะแจกแมพไปด้วยนะครับก็คือเป็นลงคลิปไปด้วยแหละก็เป็น trailer นะครับสามารถไปดูกันได้นะไปดูกันก่อนได้เผื่อใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราโหลดแมปก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแมปของผมเนาะใครที่โหลดแมปก็คือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์สำหรับโหลดแมปนี้นะอันนี้คือแมปของผมนะแมป yes or no นะครับเป็นแมปที่ผมสร้างนะนี่นะก็ให้ไปดาวน์โหลดกันนะครับอันนี้ของผมจะเป็นแบบใน Drive นะครับแล้วก็อันนี้ถ้าใครที่โหลดเป็น Drive ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลด away แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราอะรอด้านล่างนะครับมันจะมีแถบด้านล่างหรือว่าอาจจะอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดก็ได้ครับก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ พอมาโหลดเสร็จนะครับก็ให้เรากดเปิดขึ้นมาได้เลยครับมันก็จะของผมจะเป็นไฟล์ zip เนาะ มันก็จะได้เป็นไฟล์ zip อย่างนี้แล้วเราก็กด Windows แล้วก็ตัว R ครับมันก็จะได้เป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นแถบอย่างนี้นะหรือว่าจะกด Windows แล้วก็เขียนว่า run ก็ได้ครับมันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เขียนว่าเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับแล้วก็กดโอเคไปเลยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้เรากดไปที่ .minecraft save ครับ อันนี้ก็คือจะเป็น world ของแต่ละคนนะอันนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ให้เราลาก world ครับจิ๊บลาก world เข้ามาในนี้เลยมันจะได้เป็นประมาณนี้ครับหน้าตาประมาณนี้แล้วเราก็เข้าเกม Minecraft ได้เลยครับพอเราเข้ามาครับก็ให้เรากดไปที่ Single Player หรือผู้เล่นคนเดียวครับผู้เล่นเดี่ยวนะอันนี้ก็จะเป็นโพสที่เมื่อกี้เราโหลดนะครับอันนี้ก็เป็น world ของผมเนาะ พอเราเข้าเกมปุ๊บนะอันนี้ก็จะเป็น แบบของแต่ละคนเนาะที่โหลดเข้ามานะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน